พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีใบจดทะเบียนการค้าจะกู้ซื้อบ้านต้องทำยังไง ใช่แล้วค่ะคลิปนี้แบบก็จะมาคุยให้ฟังว่าถ้าเราไม่มีทะเบียนการค้าจะมาสามารถที่จะกู้ซื้อบ้านได้ไหม เบื้องต้นเลยบอกเลยนะคะว่าเอกสารที่ใช้ก็จะมีความยุ่งยากเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งเพียงเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าไม่ยากนะคะ อย่างแรกเลยที่ใช้ก็จะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบเอกสารการสมรสของคู่สมรสด้วยนะคะ อย่างที่สองเป็น statement รายการเดินบัญชีค่ะ อย่างส่วนที่สามเนี่ยเพิ่มเติมในเรื่องของรูปถ่ายกิจการหน้าร้านถ่ายตอนที่คนเยอะๆยิ่งดีนะคะ ส่วนที่สี่เป็นบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ซึ่งเขียนใช้เนี่ยย้อนหลังหกเดือน และต้องสอดคล้องกับรายการเดินบัญชีด้วยนะคะ อย่างที่ห้าเป็นสลิปในการซื้อของเข้าร้านและขายของให้ลูกค้า อันนี้อาจจะเก็บไว้ให้เจ้าที่ธนาคารดูนิดนึงนะคะ อย่างที่หกเป็นเรื่องของสัญญาเช่าร้านนะคะ ซึ่งเราจะต้องเก็บตรงนี้ไว้โชว์เจ้าหน้าที่ และถ้าใครมาฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าเตรียมเอกสารตามนี้กู้สามารถที่จะกู้ซื้อบ้านได้แน่นอนค่ะ และถ้าใครมีคำถามใดๆนะคะ ก็สามารถที่ทักมาสอบถามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ